ม่ไม่ได้โอ้ตกเรือโอ้เพ่นตอนตกเนาะโอ้เนื้อหางยาวเห็ดแล้วเห็ดแล้วฮ่าวิธีดึงวิธีดึงบันนี้บังวิธีดึงขึ้นเรืออ่าจริงได้เนาะบันนีับ จับมือปั๊บเอากายสมบัติเอาเ,เอาเห็ดเ็ดนี่เดบุตุกบนแห่งเนาะโทรศัพท์โทรศัพท์ได้ไปเป็นอน่เอาเช็คโอ้ไก่นี่สุดยอดอัอนไก่หัวหางยาวนี่คลักไว้ยจะดเือปับ๊บเบิงเบิงเบิงวิธีการเอาขึ้น Up. Kính mũi tay nó bên này nè Tập 1 2 3 Tập 1 2 Oh rồi Chấp Kinh, kinh, kinh. À lui to, có mi vấn hà phần